สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับผมรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระบ้านเครื่องรางนะครับผมของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ดี คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับพี่ๆเพียงแค่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้เรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบสี่ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากเจอที่องค์ที่ถูกใจแล้วครับผมแล้วก็จดไปหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมขอแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจก่อนจะสั่งเช่าบูชานะครับได้รับองค์พระที่ตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเริ่มกันที่หมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผมเศียรโตนะครับพี่ๆนี่นะครับผมชุดสามองค์แบบนี้เลยนะครับผมปีสองพันห้าร้อยนะครับผมผมได้มาพร้อมกันสามองค์แบบนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมจะส่งให้พร้อมกันเลยนะครับผมมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับชุดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูแต่ละองค์กันก่อนเลยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมชุดนี้นะครับ หนึ่ง พันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมหากท่านใดชอบไปแล้วนะครับผมก็ จะได้รับนะครับผมทั้งสามองค์เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ อันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมจะมีสามองค์นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูทุกๆองค์เลยนะครับพี่ๆเพื่อให้นะครับ พี่ๆนะครับผมได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับผมนี่นะครับ หากสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามมากันได้เลยนะครับ เมื่อกี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับผมองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับผม นี่นะครับ ลองดูกันได้นะครับพี่ๆรูปภาพก็มีให้รับชมนะครับผมติดต่อมากันได้นะครับ เบอร์โทรนะครับผมศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับ ไลน์ แอดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่ หนึ่งนะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับถัดมานะครับผมองค์ที่สามนะครับผมองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับขยับกล้องสักครู่นะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นองค์ที่สามนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ หมายเลขนี้นะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับถ้าหากยังดูรูปภาพไม่ชัดอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายไปให้ชมนะครับ นี่นะครับหมายเลขหนึ่งนี้นะครับผมหากท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องออกมานะครับผมสำหรับรายการที่สองนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆองค์นี้ผมได้มาพร้อมกับกรอบประกาศนียบัตรแบบนี้นะครับ หากท่านใดได้ไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมผมจะส่งให้พร้อมกันเลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเป็นรายการหมายเลขที่สองใน อี พี นี้นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ นี่นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเนื้อเกสรนะครับพี่ๆ หนึ่งพัน บาทนะครับผมหมายเลขที่ สองใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม หากอยากดูรูปภาพก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผมดูให้ชอบใจนะครับ ดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ หากสนใจรายการไหนนะครับจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นนะครับผมแล้วก็สอบถามเข้ามาในไลน์ได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขสองนี้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จรายการที่สามนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขสามนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสมเด็จรายการที่สามนะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ หากท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ พระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ อยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมอันนี้เป็นหลังเตารีดนะครับผมจะมี ประทับลงไปนะครับผมเป็นเลขศูนย์กับเลขห้านะครับ นี่นะครับเป็นปีศูนย์ห้าหลังเตารีดนั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมรายการที่สี่นะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันดูได้นะครับพี่ๆ นี่นะครับด้านหลังจะตอกศูนย์ห้านะครับพี่ๆปีศูนย์ห้านะครับผม ปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพี่ๆหมายเลขที่ห้านะครับผมองค์นี้นะครับนี่นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์เนื้อผงนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขห้านี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นทรงเจดีย์นะครับพี่ๆนี่นะครับ จะเรียงตัวขึ้นไปนะครับผมคล้ายเจดีย์เลยนะครับพี่ๆดูนะครับ ด้านข้างนะครับผม ดูผิวกันได้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้ก็เป็นหมายเลขที่ห้านะครับผม ทุกองค์นะครับผมผมจะลงกล้องให้ดูแบบชัดๆนะครับ เพื่อให้นะครับพี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนเลยนะครับผม รูปภาพก็มีให้รับชมนะครับผมดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับ หมายเลขห้านี้เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่หกนะครับผมรายการนี้นะครับ จะเป็นนะครับผม เอ่อเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับผมวัดธรรมมูลนะครับแล้วก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับผมสองรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันแบบนี้เลยนะครับพี่ๆคู่นี้ผมให้ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับสองรายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูที่หลวงพ่อธรรมจักรกันก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อเก่านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ดูเนื้อกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ สององค์ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นี้เป็นองค์แรกในหมายเลขที่หกนะครับราคานี้จะได้สององค์นะครับพี่ถัดมาก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ทุกองค์ที่ได้รับไปนะครับผมจะได้รับตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆนี่นะครับ หากได้รับไม่ตรงอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมแก้ไขให้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่หกนะครับ เปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสองรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นขุนแผนนะครับพี่ๆขุนแผนองค์นี้นะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมด้านหลังจะเป็นพระปิดตาแบบนี้นะครับ ฝังลงไปในเนื้อผิวขององค์พระเลยนะครับผมสำหรับขุนแผนหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับ องค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรี เท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นพระปิดตานะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับหลวงปู่บุญนะครับผมพิมพ์รัศมีนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระหลวงปู่บุญนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเป็นพิมพ์รัศมีนะครับ เนื้อเก่าเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมด้วยนะครับเหมือนจะเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ผมได้สภาพมาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมองค์นี้หมายเลขที่แปดนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมด้านหลังจะมีเป็นรอยจานนะครับ สำหรับพระผงรัศมีนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นเหนือดวงนะครับผมอายุวัฒนมงคลแปดสิบปีนะครับหรือว่าเหนือดวงสองนั่นเองนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับผมเหมือนจะเป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับพี่ๆหมายเลขที่เก้านะครับผมรายการนี้นะครับผมเหรียญเหนือดวงสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับพี่ๆดูผิวกันก่อนนะครับองค์นี้นะครับ ให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขเก้านะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ ลองดูผิวกันดูได้นะครับผมเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเหนือดวงนะครับ รายการที่เก้านะครับผม ดูกันชัดๆนะครับผม นี่นะครับ ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับผมผิวสวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับผมจะเอียงให้ดูนะครับสะท้อนกระแสงไฟสวยเลยนะครับพี่ๆหมายเลขเก้านะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับ แต่จะเลี่ยมปิดด้านหลังไว้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่ อ่าสิบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับพี่ๆเอาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ อยู่ในเลี่ยมเป็นเลี่ยมปิดด้านหลังนะครับผมนี่นะครับสวยเลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมสวยเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นหลังหนังสือปีศูนย์ห้านะครับไปโหไม่รู้ว่าพี่ๆจะเห็นหรือเปล่านะครับจะพยายามลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันก่อนได้นะครับ รายการนี้นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระซุ้มกอนะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระซุ้มกอรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่เนี่ยนะครับ ลองดูกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมจะเป็น พระซุ้มกอนะครับผม เป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับอันนี้จะเป็นพระนางพญานะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบสองนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ มาดูผิวกันได้นะครับพี่ๆพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญานะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับ หรือว่ามีมุมไปต่อก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผม องค์นี้ผมเปิดให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมเหรียญนี้ผมให้สามร้อยบาทนะครับ ปีสามหกนะครับพี่ๆเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับผมปีสามหกนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญนี้นะครับ ดูนะครับผม ต่อโค้ดตรงนี้เลยนะครับพี่ๆหลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่นะครับผมเหรียญเจริญพรบนนะครับ หมายเลขที่สิบสามนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับปีสามหกนะครับผม เมตตามหานิยมนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมเหรียญนี้นะครับสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่สิบสี่นะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อย บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรูปภาพนะครับผมผมจะถ่ายไว้ให้นะครับ ถ้าหากว่าดูไม่ทันอย่างไรก็สามารถสอบถามมากันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับหมายเลขสิบห้านะครับพี่อันนี้จะเป็น ชินราชนะครับผมใบเสมานะครับผมองค์นี้หมายเลขสิบห้านะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระชินราชใบเสมาหมายเลขที่สิบห้านะครับผม สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยงดงามนะครับผมด้านหลังนะครับ รายการที่สิบห้านะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบหกแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับ พระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับผมเหรียญที่ระลึกเหรียญกฐินรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญลงยาสีแดงนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเหรียญลงยาแดงนะครับรายการนี้นะครับหมายเลขสิบหกนะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สำหรับเหรียญกฐินรุ่นแรกนะครับผมเหรียญลงยาแดงนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบหกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้นะครับ พระทุกองค์นะครับผมจะได้รับตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผม นี่ผมเน้นย้ำให้ตลอดเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมวันนี้เป็นเนื้อรมดำนะครับวัดจุฬามณีนะครับพี่ๆหลวงพ่ออิฐนะครับผมปีสองห้าสี่ห้านะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับ สำหรับเหรียญท้าวเวสนะครับผมมีรอยจานแบบนี้นะครับผมหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ นี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับพี่ๆต่อโค้ดตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับ ดูกันชัดๆนะครับผมเป็นเหรียญท้าวเวสนะครับ นี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมนี่เป็นผิวด้านหลังนะครับ รอยจานเหมือนจะเต็มองค์เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ วัดจุฬามณีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับห้าเอ่อ ห้าร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบแปดนะครับผมรายการนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นมังกรคู่นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับเหรียญมังกรคู่รายการหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆ สี่ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วัดบ้านค่ายนะครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อเอียนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับผมเหรียญมังกรคู่นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเก้านะครับผมรายการนี้จะเป็น ปู่ไข่นะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่ไข่ห่วงเชื่อมนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่ไข่ห่วงเชื่อมนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆหมายเลขที่ สิบเก้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็น เขี้ยวเสือนะครับผมหลวงพ่อปานนะครับผม วัดคลองด่านนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผม อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับ ปิดตาข้างกระหนกนะครับผมฝังตะกรุดสามดอกนะครับพี่องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเกสรนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมสำหรับปิดตาข้างกระหนกนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม องค์นี้นะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปิดตาข้างกระหนกนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับผม ลองดูกันได้นะครับผมนี่นะครับ หากท่านใดถูกใจหรือว่าเข้าตาท่านใดนะครับก็สอบถามมากันได้นะครับผมถัดมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทานะครับผมหมายเลขยี่สิบสองนะครับรุ่นสองนะครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมเหรียญรุ่นสองนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ สภาพผิวนะครับผมก็อันนี้ลงกล้องให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับผม สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าใดสนใจก็สอบถามมากันได้ครับ ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับอันนี้เป็นพระกรุนะครับผมไม่ทราบที่นะครับแต่เป็นเนื้อดินนะครับผมรายการนี้นะครับเดี๋ยวผมลองหาข้อมูลดูให้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขยี่สิบสามนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับผมสำหรับพระกรุเนื้อดินไม่ทราบที่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมรายการ รองสุดท้ายนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองหาข้อมูลดูให้นะครับพี่ๆอันนี้ผมได้มาด้วยนะครับ ผมก็ลองเอามานะครับ แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube กันดูนะครับผมเผื่อท่านใดนะครับผมถูกใจนะครับ ก็จะได้เช่าหาเช่าบูชากันนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสุดท้ายนะครับหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับเหรียญพัดยศปี หนึ่งหก นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนื้อรมดำนะครับ รายการนี้นะครับผม สี่ร้อย บาทนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับเหรียญพัดยศนะครับผมด้านหลังยันตรีนะครับปี หนึ่งหก นะครับ เป็นเนื้อรมดำนะครับพี่ๆหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม สี่ร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้เจ้าของแกเหมือนจะไปเลี่ยมสวยๆไว้เลยนะครับพี่ๆแล้วก็เก็บไว้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตาม ก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมเนี่ยขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอให้พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชารายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมหมายเลขก็จะอยู่ด้านใต้ขององค์พระเลยนะครับผมนี่นะครับหนึ่งถึงยี่สิบสี่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมจดเป็นหมายเลข อี พี ไว้กันด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ